วันนี้ <laughs> เมื่อกี้เพิ่งลงคลิปไปนะคะ ที่แบบอะไรนะ เลี้ยงเป็ดนะ
กัด
โอเควันนี้น้องเกียร์เขาบอกว่าน้องเกียร์เขาจะมาอาบน้ำให้เป็ดนะคะ แล้วก็เลยอัดคลิปไว้นะ ใช่ไหมคะน้องเกรซ
อาบน้ำแล้วอ่ะเป็นนักอยากอาบน้ำอีก
คือมืดมากตอนนี้
มา อืมอืม อ้าวอีอ้าว
เป็ดน้องเกรซพันธุ์อะไรคะ
ฮะ
เป็ดน้องเกรซพันธุ์อะไร
เป็นน้องเกดเหรอพันปักกิ่งนะคะ แล้วก็มีเป็ดเทศ
อืมน่ารักจังเลย ตอนนี้น้องการเป็นไหนก็ไม่รู้
กอดมันนะคะกอดมันต้องจับขาแบบนี้ระวังมันข่วนจับเกิด ตายจะเพื่อทางพาน้องไปอาบน้ำอุ้ยมีมีตัวมาหา
เราก็อาจจะไม่เห็นน้องเกดนะคะ
นะ
อาบน้ำนะคะ อาบน้ำ
หนูมาทำไมอ่ะงั้นหนูก็มาอาบน้ำด้วยอ่ะหนูไปก่อน
เป็ดลอยเป็ดลอยนะคะ
งั้นหนูก็มาอาบน้ำด้วย
เป็ดแบบเอ้ย
โอเคมา มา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 
มืดค่ะทุกคน มืด มืดมา
อาบน้ำไม่ต้องกลัว หนูก็เคยเล่นน้ำบ่อยนี่ตอนเป็นเด็กนะอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะแค่นี้บาย
<laughs> อะไรเอาไม่จบคลิปเลยจัง
ไม่จบคลิปหรอก อีกตัวหนึ่งอาบไม่ได้ระวังมันเดี๋ยวมันจะกัดนั่นแหละ
น้องเกดไปดูน้องการหน่อยน้องการตอนนี้ไปไหน ไปดูน้องการหน่อย
โอเค ไวๆกันมากเดี๋ยวพาไปดูนะคะทำ เดี๋ยวพาอันนี้
อ่ะ จะพาไปดูนะ
อู้โวยวายมาก โวยวายมากเลยโอเค มา
ไปไปดูน้องการกันทุกคน ลงมาสิคะอู้หูไปไปดู ไปดูน้องการค่ะไป ตามน้องเกดไปค่ะ
ไม่ใจกว่าเหรอ
งั้นเราขอจบคลิปแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย